สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอรวรรณ คงรอด ชื่อเล่นโอบค่ะ เลขที่ 24 อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงกนกวรรณ คงรอด เลขที่ 23 ชั้น ม.2 ค่ะ
นี่เราได้อยู่ที่ถ้ำผาเจ้าแล้ว เดี๋ยวเราสองคนจะพาไปหาความรู้กันค่ะ ไปกันเลย
เจ้ามีประวัติความเป็นมาเล่าว่า ในอดีตเมืองต้าเป็นเมืองเล็กที่ขึ้นต่อเมืองลำปาง มีเจ้าเมืองคือพญาเวสสุวรรณ เมื่อพม่าเข้ามาตีเมืองลำปางก็เข้ามาตีเมืองต้าด้วย หลังยึดเมืองลำปางเสร็จ ด้วยกำลังพลทหารของเมืองต้ามีน้อยกว่ามาก จึงพ่ายให้กับพม่า เจ้าเมืองต้าและครอบครัวพร้อมองครักษ์ได้หนีมาหลบซ่อนอยู่ในถ้ำผาแห่งนี้ ทหารพม่าจึงคิดว่าเจ้าเมืองต้าหนีไปไกลแล้ว แต่เหลือบเห็นแมวอยู่บนยอดเขา จึงยกทัพบุกขึ้นไป ทหารองครักษ์เจ้าเมืองต้าต่อสู้กับทหารพม่า แต่ด้วยมีจำนวนน้อยกว่าจึงถูกพม่าสังหารตายจนหมดเหลือเพียงเจ้าเมืองต้าและภรรยากับบุตร พม่าสั่งให้เจ้าเมืองต้าออกมามอบตัว เจ้าเมืองต้าไม่ยอมและบอกว่าพร้อมจะตายอยู่ในถ้ำผาแห่งนี้ พม่าจึงเอาไม้สุมตรงปากถ้ำ จุดไฟเผาทั้งสาม จึงเสียชีวิตอยู่ในถ้ำ
ค่ะ คือคนที่เราจะถามความรู้เกี่ยวกับถ้ำผาเจ้าหลวงพ่อเสียค่ะ เรามาสอบถามกันเลย